ชาวราศีตุลย์สุดสมดุลของจักรวาล สัปดาห์นี้พลังรูนส์ที่ขึ้นมาได้แก่ Tiwaz Hagalaz Eiwaz Wunjo Laguz แล้วก็ Ehwaz ค่ะ บอกเลยว่าสัปดาห์นี้เป็นเหมือนเก็บตัวรอรับมงของแท้ค่ะ วันที่ 20 ถึง 21 ตุลา เปิดมาด้วยพลังของ Tiwaz กับ Hagalaz ระวังเรื่องงานและความสัมพันธ์ ต้องใช้สติมากกว่าคำพูด อย่ารีบโต้ตอบใครรุนแรงๆ เพราะถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ ทุกอย่างจะลงตัวเอง วันที่ 22 ถึง 23 ตุลา การงานเริ่มดีขึ้น มีเกณฑ์เจรจาสำเร็จ เรื่องที่รอคอยมี Eiwaz และ Wunjo ขึ้นพร้อมกันแบบนี้ หมายถึงผลลัพธ์เริ่มชัด มีโอกาสได้รับข่าวดีที่รอคอย หรือเห็นเส้นทางใหม่ๆ ที่มั่นคงกว่าเดิม วันที่ 24 ถึง 26 ตุลา การเงินดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป Laguz บอกให้ใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจเรื่องเงิน ถ้าอยากเตือนว่าอะไรไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อ สายลงทุนระวังนะคะ ฟังข่าวดีๆ และช่วงนี้ถ้ามีรายได้เสริมหรือขายของออนไลน์ จะมีคนมาสนใจมากขึ้น ความรักสัปดาห์นี้อบอุ่นขึ้นจากพลังของ Wunjo และ Ehwaz คนมีคู่เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นหลังจากช่วงที่มีระยะห่าง ส่วนคนโสด มีโอกาสได้เจอคนที่รู้สึกคลิก จากกิจกรรมหรือการเดินทาง เตือนนิดเดียว Hagalaz ยังอยู่ แปลว่าอย่าคาดหวังอะไรเร็วเกินไปนะจ๊ะ สุขภาพช่วงนี้ระวังเรื่องหลัง ปวดต้นคอ หรือออฟฟิศซินโดรม Eiwaz บอกให้ขยับร่างกายบ้าง อย่านั่งนานเด้อสาว สรุปเลย การงานดีสุดวันที่ 22 ถึง 23 ตุลา การเงินมั่นคงขึ้นวันที่ 24 ถึง 25 ตุลา ความรักมีคนมาทำให้ใจเต้นแรงแต่อย่าเพิ่งคาดหวัง สุขภาพระวังหลังและการนั่งนาน พูดง่ายๆคือ ผ่านบททดสอบต้นสัปดาห์ไปได้ ปลายสัปดาห์คือรางวัล ชาวราศีตุลอย่ายอมแพ้นะคะ จักรวาลกำลังจะให้ของขวัญดีๆ แล้วจริงๆนะ